จาทิลานิยจา
สวัสดีครับ
มา
พบกับเราในช่องพายและรักนะครับ วันนี้ก็จะพาแม่นิโคมาแห่งานนะครับวันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยืนกินใบไผ่ร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อแห่นะครับนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บรรยากาศดีครับวันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ถอยยังดูไปใส่ลูกถอย
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ
พุทธังสรณังคัจฉา
ไม่ได้เอาเรือรักมาด้วยครับเรือรักเอาไว้บ้านครับ
มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับว่า
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
คลิปภาพมันไม่นิ่งครับ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยืนกินหญ้ารอเพื่อนๆครับนี่
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ช่วงเช้าครับวันนี้
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อร่อยครับเลยครับนั่น
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะธรรมนังนิธิตั
อุกาสามะพันเต
ง ปานาติปาตเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับก็เร็วครับ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับเร็ว ครับก็เร็วครับ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณ
ได้กินไม่ฟังไม่เชื่อฟังเลยครับนี่ ดื้อเหมือนเล่นรักเลียครับนี่
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
<laughs>
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ตอนนี้พระ ก็เริ่ม สวดแล้วนะครับ
สุราเมระยะมัชฌะม ปัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา
โอ้โหกินเต็มปากเต็มคำแล้วครับ
เว
ในมือก็มีครับในปากก็มีครับ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
นี่เนี่ยเอามาเหยียบไว้เลย จะได้กินง่ายๆ
ทุติยามปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยามปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สาธุวิปติปฏิปหะ
เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามตอน แต่งตัวนะครับ ตอนแห่นะครับผม
หลายหนนะครับ
นี่นะครับ
ก็จำได้นะครับ
เราก็ได้แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับนี่
หลวงพ่อรวยนะครับอยู่วัดตะโก ก็รู้จักในนามในเพลงของมนแคนแก่นคูนนะครับที่
อยู่ฝั่งโน้นก็มีครับนู่น
โด่งดังในช่วงนี้นะครับใครอยากรวยต้องไป กราบนมัสการหลวงพ่อรวย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปกินหญ้าครับ
นะครับที่วัดตะโกอำเภอภาชีนะครับเรียนเชิญเลยนะครับคณะบุญทุกคณะทุกสายนะครับเรียนเชิญครับข้างในเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
โอ้โหครับ
คณะจากคอนบุรี นะครับ จะมาถึงที่วัดบ้านเรา
นู่นครับ
นะครับดังนั้นก็ฝาก พี่น้องบ้านเรานะครับเสร็จจากที่พระเดชพระคุณ
อันนี้มี9 เชือก10 เชือกครับวันนี้
หลวงพ่อฉันภัตตาหารเสร็จนะครับก็เตรียม
นี่พระพุทธรูปใหญ่ครับ
อาหาร นะครับไว้ต้อนรับพี่น้องด้วยนะครับเราจะรับประทานอาหารร่วมกันเสร็จก่อนนะครับเราจะทำการแห่องค์กฐินนะครับ ตอนนี้ก็ ช้างก็มาพร้อมแล้วนะครับ
นี่ครับ
ช้างก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ
เราจะไปลงทานครับวันนี้
แล้ว เราจะได้รับประทานอาหารก่อนนะครับตอนนี้ท่านนายกไปทางไหนเนาะ พระเดชพระคุณฉันอาหารเสร็จแล้ว จะได้รับสิ่งรับพรก่อน เรียนเชิญทางพ่อนายกก่อนนะครับ
วิวบนหลังช้างครับ ดูวิวรอบๆครับ โอ้ ย้อนแสง
เอาเลย ตอนนี้ เสร็จแล้วจะรับพรจาก
นู่นนะครับกองกฐินก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
วิวจาก วิวบนหลังช้างครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
ดูรอบๆครับ
สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ โอ้อันตรบาทก็จะเรียบ
แสนดี นะครับเจ
นี่นะครับเราก็ยืนกินหญ้ารอครับ
แลบ นะครับถ้าชื่อเล่นผมจะรู้ว่าเจแลบ
มีช้างหลายเชือกครับวันนี้
นะครับร่วมบริจาคในกฐินครั้งนี้
ประมาณ 10 เชือกครับวันนี้
2,200 บาทนะครับ ขอบคุณคุณเจแลบนะครับ
ดูแม่นิโคครับนี่
ก็ขอให้รวยๆนะครับ คุณนางประยูน เสียงเพราะนะครับจากบ้านหมู่ที่ 7บ้านกระโพ หมู่ที่ 7เป็นบ้านอะไร เอาบ้านจินดานะครับ309 บาทนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ
ช้างนับ10 ครับวันนี้ ร่วมแห่บุญกฐินครับวันนี้ครับอยู่ที่วัดบ้านภูดินครับ
จินดา
มาพี่มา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  มา มา มา
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับนายภาสกร
นี่แต่งตัวสวยๆเลยครับแม่นิโคครับนี่ เอา
ท่านผู้จัดการสวนสัตว์ เอาบอกภาสกรอรศูนย์นะครับท่านผู้จัดการสวนสัตว์นะครับ ท่านร่วมสมทบด้วยนะครับเดี๋ยวไปฉีกซองก่อนเสียหน้าซอง ครับผมขอบคุณมากนะครับสวนสัตว์ของเรานะครับวันนี้ อนุเคราะห์ช้างนะครับมาร่วมในบุญ
มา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 
ถิ่นบ้านเรานะครับอีกสักครู่นะครับพี่น้องที่นำรถมา ออกจากทางขบวนแห่ด้วยนะครับที่จอดข้างๆถนนนะครับขยับรถนิดหนึ่ง
กินหญ้ารอแห่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะได้ตั้งขบวนแห่แล้ว
วันนี้แม่นิโคเอาบุญมาฝากครับ
นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะว่าวันนี้ก็ทราบดีว่าหลายๆหมู่บ้านมีงาน
นี่ครับพายบุญส่งครับพายบุญส่งก็มาครับ
นะครับ มันเป็นงานที่ทนงานวันนี้มีงานลอยกระทงที่วัดรัตนมงคลบ้านตระมูงนะครับด้วยนะครับเป็นวันลอยกระทงด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าของทีมงานช้างนะครับที่นำช้างมาช่วยนะครับจะมีพลายบุญส่ง พลายโตโน่ พลายทรัพย์มงคล
วนไอ้ยันนะลูกวน
พังทองเงิน
วน
พังจันเพญ
วนวน
พังคำแสง พังนิคม
วน
ครับ นี่คือ ชื่อช้างนะครับชื่อช้างที่จะมา
นี่ครับ
ร่วมขบวนแห่ในวันนี้นะครับ
นี่ครับเขาก็มีขนมมาแจกเรื่อยๆครับ
เกิน300 แล้ว
อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งช้างครับ
ด้านหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่เรานะครับ ขึ้นมาทางด้าน ทิศเหนือวัดนะครับ แห่ ตามเส้นทางนี้นะครับฉะนั้นรถที่
ถ่ายรูปได้ทุกเชือกเลย
จอด บนถนนนะครับเส้นทางที่ขบวนแห่ กันหน่อยเนอะ นะครับจะได้ตั้งขบวนกันนะครับ จะได้ตั้งขบวน
รอแห่ครับ
นะครับ จะได้ เริ่มดำเนินการเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับนะพี่น้องที่มีองค์กฐินมาก็เตรียม
แขกเริ่มมาเยอะแล้วนะครับวันนี้
กฐินให้เรียบร้อยนะครับ
ใกล้ถึงเวลาแห่แล้วครับ
ก็ ท่านที่อยากรับประทานก็ให้รีบรับประทานหน่อยนะครับเดี๋ยวรับประทานแห่เสร็จ ทอดเสร็จก็ ข้าวต้มมัดบอกว่ารอช่วงหลังนะครับรอช่วงหลังเนาะ ยังไม่ออกตอนนี้ของดีเอาไว้ที่หลังบอกงั้นนะครับ
ยืนกินหญ้าอย่างอร่อยครับวันนี้
เป็นเรียกว่าเป็นสินค้าโอท็อปของสุรินทร์เลยนะครับถ้าแถวจะมีข้าวหลามแต่บ้านผู้ดินมีข้าวต้มมัด
เนี่ยครับทอดกฐินวัดบ้านปูดินครับ
นะครับคล้ายๆกันแต่ว่าข้าวต้มมัดเราใช้วิธีห่อด้วย ใบมะพร้าวนะครับห่อด้วยใบมะพร้าวกับข้าวเหนียวใส่มะพร้าว
สร้างกินนั่นนั่นนั่น
ครับใส่น้ำตาลบ้าง ของโคราชครับ โคราช บ้านเองนะครับจากชลบุรีก็มีโรงทานขนมฟักเป็นแบบไหนนอกขนมฟัก ว่าไหวชิดแล้ว ฮะ ออกขายขนมห่อนะทางนู้นเขาเรียกขนมฟัก ก็
เนี่ยครับ
โอ้ยเหลือเยอะเลยเอาเหมาเลยครับ
มานี่มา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 
ทางโคราชนะครับ
มามีมาลงมามามา
โรงทาน
เย้
ขนมฟักนะหรือขนมฟักขนมห่อ
เย้ มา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 
นะครับถ้าใครยังไม่เคยได้รับประทานก็เชิญนะครับทางเต็นท์ทางทิศตะวัน
มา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  มา มา มา
ตกนะครับเสื้อสีฟ้าฟ้า
มานี่มามามา
ทีมงานคอนบุรี
มา
นะครับ
มา มา
อ๋อครับ
ครับเร็วครับ
มีเวลาขึ้นไปขอพรกับท่านนะครับ
ครับเร็วครับ ครับเร็ว
หลายๆท่านมาขอพรที่นี่แล้วประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ท่านปรารถนา
ครับ
อย่าลืมนะครับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญ นะครับแล้ว ต้องได้ไปกราบหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับถึงจะสมบูรณ์แบบและกราบแล้วขอพรท่านเพราะว่าหลวงพ่อองค์ใหญ่นี้เป็นหลวงพ่อองค์ประทานพรปางประทานพรท่านจะให้พรทุกท่าน
เอ็น
ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะจะเป็น
ไป ไปลูกได้ได้
สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนา
ไป ไปเร็วได้วนเออ
ในการทำบุญสร้างกุศลนะครับเราก็อยากให้
วน
พวกเราได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาในสิ่ง
ก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ ช่องพายเลิศลักษณ์ครับ
วันนี้เร็วๆนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
นะ
กด Subscribe กดกระดิ่ง
ครับผมมาบูชานะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
ตลอด
กดกระดิ่งกดติดตามช่องพายเลิศลักษณ์ด้วยนะครับถอยปะถอยถอย
นะครับก็ หลวงพ่อใหญ่นี่เราได้ทำพิธีเบิกเนตรเที่ยวปีแล้วก็แล้วเสร็จนะครับปีนี้ก็
วนนี่นี่วน วน
อยากจะ
วน
ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจะได้เป็นที่เคารพบูชา
เอ้ย action เร็ว เอาฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ
เคารพสักการะบูชา
ช่องพายเลิศลักษณ์นะครับ
ของพี่น้อง บ้านภูดินบ้านใกล้เรือนเคียงหรือพี่น้องที่เดินทางมาเยี่ยม
สวัสดีครับ